การขโมยโปรไฟล์ผู้อื่น หรือ Catfish นับเป็นอาชญากรรมในโลกไซเบอร์ ที่เกิดจากการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ในทางที่ผิด โดยกลุ่มมิจฉาชีพจะใช้ช่องทางนี้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงและต้มตุ๋นบุคคลอื่น ดังนั้นเราต้องรู้เท่าทันการหลอกลวงแบบ Catfish ซึ่งมีลักษณะยังไง ไปหาคำตอบเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
เรื่อง Catfish เนี่ยอาจจะต้องพูดถึง 3 ฝ่ายที่กันที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างแรกฝ่ายแรกก็คือมิจฉาชีพ ที่มาขโมย ข้อมูลส่วนตัวของเรา อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเหยื่อที่ถูกหลอกลวงนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่ถูกขโมยอัตลักษณ์ทางดิจิทัลไป อย่างแรกเนี่ยฝ่ายมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีเจตนาที่จะมาขโมยข้อมูลส่วนตัวประวัติของเราเนี่ยไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ อาจจะเป็นเพราะตัวจริงเขาเนี่ยไม่มีลักษณะที่สามารถเอาไปดึงดูดคนอื่นได้ เขาก็จะมองหาคนที่มีโปรไฟล์ดี ก็อย่างที่มีกรณีข่าวหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปทำความรู้จักกับผู้หญิงที่หน้าตาดีในสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ติดต่อกัน แล้วก็มีลักษณะที่จีบกัน ผู้หญิงเนี่ยก็หลอกให้ฝ่ายชายเนี่ยโอนเงินมาให้หลายครั้งเลยจะทำให้ฝ่ายชายเสียทรัพย์ โดยที่ฝ่ายชายไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ในรูปหรือคนที่เขาคุยกันเนี่ยเป็นคนละคนกับคนที่เป็นโปรไฟล์หรือผู้หญิงที่สวย สวยๆคนนั้นนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีรู้เท่าทันยังไง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนที่มาหลอกลวงในโซเชียลมีเดียได้บ้างครับ
สื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้ก็มันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีที่แฝงตัวเข้ามา อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันสื่อซะก่อนว่าสื่อเนี่ยมันสามารถจะเป็นที่ที่คนร้ายแฝงตัวเข้ามาก็ได้ สื่อเนี่ยมีความเป็นลักษณะของความเป็นนิรนามของพื้นที่ไซเบอร์ ซึ่งคนสามารถที่จะปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตนเอง แล้วก็มาหลอกคนอื่นก็ได้ หรือมากลั่นแกล้งคนอื่นก็ได้ ดังนั้นเราก็ต้องรู้เท่าทันว่าเมื่อเราโดนกลั่นแกล้งแล้วเนี่ยเราควรจะมีการจัดการอย่างไร มันก็มีวิธีตรวจสอบให้ว่าอาจจะค้นชื่อหรือประวัติดูว่าคนร้ายเนี่ยมีชื่อตรงกับโปรไฟล์เขาหรือเปล่า ก็อาจจะให้ Google Search ดูว่าคนที่มีชื่อนี้จริงๆแล้วเขามีรูปร่างหน้าตายังไง ถ้าเราจะทำความรู้จักเขาติดต่อเขาคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะต้องขอให้เขาวิดีโอคอลมาดูว่าจริงๆอ่ะเขามีรูปร่างหน้าตาอย่างที่เขานำเสนอในโปรไฟล์เขาหรือเปล่า ถ้าเขามีท่าทีที่จะหลีกเลี่ยง หรือว่าบ่ายเบี่ยงเนี่ยก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวก romance scam มาหลอกก็ได้
ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพที่แฝงอยู่ในโลกออนไลน์ ก็ต้องรู้เท่าทันให้ดีนะครับว่าก่อนจะเชื่อและไว้ใจใคร ก็ต้องตรวจสอบประวัติให้ดี และลองใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากกว่าในสื่อสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University สำหรับวันนี้สวัสดีครับ